อย่างนี้เราเตรียมตัวยังไงเลยคะร่างกายเราเนี่ยค่ะมันต้องพร้อมมากเลยนะแทบจะป่วยไม่ได้เลยนะพี่จอยว่า
ครับ พี่ณเดชน์บอกผมเลยครับว่าต้องนอนให้พอนอนให้เยอะๆออกกำลังกายพักผ่อนต้องพอกินก็ต้องกินแบบดีๆกินให้ถึงกินพวกวิตามินเยอะๆกินอาหารดีๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือทำตามแกแหละพูดง่ายๆ
อันดับแรกพักผ่อน ต้องพอ
<laughs> ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือต้องออกให้ถึงเพื่อให้ไม่ใช่เพื่อแบบหุ่นอย่างเดียวแต่เพื่อให้ร่างกายของเรามันฟิตที่เราจะ move จะเล่นจะร้องจะเต้นแล้วยังคุมลมหายใจของตัวเองได้หรือคุมสติของตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช้ยังไงให้มันไม่ได้แบบปั้งหมดไปเลยมันยังเหลือเก็บไว้เผื่อไว้ทำต่อทำต่อได้ด้วย
ใช่ครับใช่ ใช่เพราะละครเวทีมันไม่ได้ออกมาโชว์เดียวจบไงครับมันเป็นองค์ครับองค์หนึ่งองค์สองอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ปกติก็เป็นคนดูแลสุขภาพอยู่แล้วพี่จอยรู้มาอยู่แล้วว่าอะเล่นกีฬาด้วยตีกอล์ฟอันนี้แทบจะเป็นโปรอยู่แล้วจริงๆถ้ามีเวลาคิดว่าน่าจะไป
ครับ ครับ ครับ
turn เป็นโปรได้ตั้งนานแล้วนะ
ถ้าเราไม่ได้เป็นนักแสดง
อ่า
เราก็คงจะไปเวนั้นแล้ว
ฉะนั้นแปลว่าตอนนี้ก็คือทั้งออกกำลังกายแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วย
ครับ ออกกำลังกายเยอะขึ้นนอนเยอะขึ้นทำงานเยอะขึ้นใช่ไหมครับดูแลสุขภาพกินทุกอย่างก็เยอะขึ้นอะไรเงี้ยครับคืออย่างที่บอกวิตามินไม่เคยกินก็กินเพราะพี่ณเดชน์ก็คือซื้อวิตามินมาให้เต็มไปหมดเลยครับ
ก็กิน